สบายดีป่าลุงสบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงพบพ่อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับเพื่อนใหม่ๆคือเก่าเมื่อนี้เฮามาอัปเดตสถานการณ์หลังจากที่เมื่อคืนนี้เกิดเหตุที่บ่คาดคิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อคืนนี้เกิดเหตุร้ายกับเพิ่นคือเฮาเอาลงไปมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาสิขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงว่าสิมีหยังเสียหายอันใดสิเสียเนาะน้องหมวย
สบายดีป่าลุง
เดี๋ยวสิไปเบิ่งสภาพจิตใจเพิ่นว่าเป็นจังไดย่ำแย่ขนาดใด
หลังจากที่มาเบิ่งเพิ่นมาเช้า <laughs> กระเป๋ากันนะ
ตรงกระเป๋าก็ขาดพวกกระเป๋าพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้
เออน้อย
ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องที่เฮือนแม่ใหญ่พันธุ์แม่ไม้
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้ก็คือร้านเพิ่นพี่น้องมาซอยเก็บ
ร้านเพิ่น เพื่อนอยู่อันทงเพิ่นเลยเนาะร้านเพิ่นกะ
งานเล่นแข่งบัตรเนาะ
แม่น
อ่าโถเจ้าพ่อจะบ่เห็นเกือบหญ้าว่าเพิ่นถือขึ้นมานำเพราะว่ามันมันแตกเนาะแก้วแตกอีหยังแตกมีเศษแก้วเพิ่น
อืมแก้วแตกนะ
เฮาก็
ระวังนะ
เฮาก็บ่ได้ถือเกือบขึ้นมา
วอนด่วนพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือเพิ่นพากะขาจักสิไปอยู่จังไดนี่
บ่ตอนที่เฮาอันถ่ายไปมื้อนั้นหลังจากบ่ได้เกิดเหตุเกิดหยังอะก็ยังพอแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นมาเกิดเหตุซ้ำบัดแฮงก็ได้
แม่น เฮาถ่ายไปมื้อนั่นขนาดมื้อนั่นเนาะพี่น้องกะบาดมาเกิดเหตุอีกบาดนี่แห้งซ้ำกำซ้ำกำซากพี่น้องเอ้ย
สังเกตเบิ่งตู้บ่คนมาถ่ายมันเป็นแนวนี้อยู่บ่ตู้น่ะ
มื้อนั่นเฮามาถ่ายตู้ก็ยังดีๆได้พี่น้องพอมามื้อนี้
อืม
พอมื้อเช้านี่เฮาก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละแม่ใหญ่พันธุ์เมื่อคืนนี่
สบายดี พี่น้อง
ไปได้เมื่อคืนนี่ยาย
ไปอยู่จังได๋แนวหญ้า
มากับอยู่นี่อยู่ของร้านป่ากล้วยนะ
อืม
ย่าน
นี่ก็คือลูกชายเพิ่นนี่
อ้าวสบายดีพี่น้อง
เข้าไปนอน
มาซอยเก็บยิ่งแต่ขวดแต่แก้วพี่น้อง
ไปกับพวกไปอยู่ป่ากล้วยอ่ะ
มือยางพลาสติกได้นี่พี่น้องเอ้ย
ไปอยู่ยัง
<laughs> เพิ่นยิงนกแม่น
ไอ้แก้วน้ำพอไปถึงไอ้เสียเจ๊ไม่เสียพัง
เก็บ
นี่ไงแม่นี่
เพิ่นมาซอยแม่เก็บเครื่องของพี่น้องเอ้ยอันใดที่มันเสียหายก็ถิ่มไป
ไปเลย ถิ่มแล้วมันเป็นของเก่าๆแล้วเพิ่นเก็บไว้มันคือลายอย่างไรแต่แต่แต่พวกเราร้านพันธุ์เกิดเราง่ายเสื้อผ้านั่นนะกระสอบยังยาพวกนี้คนมาเก็บโบราณ
อื ม เก็บกวดพี่น้อง
โอ้ยงานเขายัง
แต่
แก้วอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ก็เมื่อคืนนี่แหละคนร้ายหรือว่าเพิ่นสติบ่ดีหั่นแหละ
อืม
เพิ่นกับผ้าพันมุนมีเบิด
ขาดสติ
นี่
สติขาด
ตีรุดเนาะเบิ่งอันนี้ก็บ่ได้เรือหมด
นี่ก็ห้อยผ้าพันพี่น้องเอ้ย
อืม
เบิดพี่
ตู้นี่ก็
พี่นี่นี่ก็แม่เบิดพี่เบิด
ขออนุญาตพี่น้อง
แม่มืดผีดึงเอา
นี่แม่เบิดเก่งก็แก่
โหแตกพี่น้องอันนี้ก็
เบิดเก่งเบิด
ตุ่มตุ่มลูกสาวเพิ่นเนาะ
หมุนมีเบิด
เพิ่นเนาะ
ผ่าลงก็แตก
บ่
มันหัก
ผัดลมกับบ่มีบาทนี่ ฮัก
เอาข้อผ่าผ่าลงบุญเบิดนะบ่มียังนะ
ถ้าเรา ขออนุญาตเขามาหดในพี่ได้เนี่ยเอ้ยค่ะเป็นลูกไผ่ก็ได้มาซอยเก็บซอยงาน
เอาเลยเอาเอาอืมอืมซอยกันอยู่เลยอืม
นั่นดอกสีเฟิงอยู่ที่ อันนั้นเหมือนเฟิงดอก
กำซากกำซ่อนพี่น้องเอ้ยบ่มีแหงบ่มีน้ำ
ไม่ได้ทำบอกคน อืมนะฮะ
กำลังเลย
อืมแล้วมันยังไง
มีขนาดอะไรยังกำลังกวนให้
บ่าวขวัญก็มาอัปเดตสถานการณ์นั่นแหละอยากมาถามเรื่อง จิตใจเพิ่นหลังจากที่ผ่านเรื่องเลวร้ายมาเมื่อคืนนี่
แต่สิได้
ก็เฮ็ดให้เพิ่นขวัญหายไปหลายเติบ
ทำควันให้เพิ่นอยู่ดอก
อืมหายแล้วที่เขา
การเรื่อง
ย่านเนี่ย
เกือบ
งานผู้ใดจะทำควันให้เพิ่น
เกือบบ่ได้รอดเป็นยายพันธุ์ถูกวันนี้ได้พี่น้องเอ้ย
ย่านแล้วของย่านผ้าพัน
ลงบ่ทันไงเด้
แม่นคันลงบ่ทันนี่
เอาพัน
ได้ยินแต่ชื่อยายพันธุ์
โอ้แม่ แม่คอยงับบักคำเลยแม่สาวพังจับผ้ามาฉีขาคนขาคนแม่ย่าน
เพราะว่า
ว่า
แม่ก็ลอยลงเฮือนไปแล้วแม่ก็ใหญ่แม่ย่านที่ทำคนทุกคนก็เป็นว่าก็รับจำมีหนึ่งว่างู
เฮานี่บ่ย้านหยังดอกเฮา
มีหัววิญ
อืม
บ่ท่านได้กิน
หาง
ตำอิด
หอดข้าวหอดน้ำ
ตำอิดน่ะ
ไปที่หอดเข่า
ตอนสนแรงสนง่ายบ่หรือจังใดเพิ่นมาน่ะ
อันแล้ว มันจะยังง่ายแหละมามันพ้ายมันพ้ายว่ะ
ตาบ่เห็นหูนะบ่เฒ่าเนาะ
ทิ้งทิ้งทางกาบนหุง
อืม
มาบอกคนเมื่อแม่ว่าแม่ทิ้งขาอ่างามกูทิ้งขาทิ้งน้อยมาแม่ว่า
อืม
ที่เราจะขับมันคืออยากก็ใช่
เพิ่นน่ะต่อไปว่าบ่
มันตอบมา
เออ
หวนไปว่าหวนไปหวนมาว่าเป็นจะผ่าอ่ะจะผ่ามาคุยขาคนคุยขาคนใช่ บ้าแม่อยู่ซ่านอยู่เฮือนครัวแม่ก็ต้องซ่านอยู่แล้วเฮือนครัว อืม
อืม
ก็จะผ่าขาคนขาคนอยู่บุขาแม่ที่ขาไผ่แม่ย่านอยู่ล้มลงแม่ไงจะผ่าใส่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ย่านแล้วแม่ผูกเข่าเขาไม่เจ็บผูกเดียวเขาบอกขาแม่ที่ขาไผ่พี่น้องเลยแม่ก็เลย ลอยลงเฮือนแม่เลยลงเฮือนไปหา กันของผมแล้ว
ได้ยินว่าจับธงลอยลงบ่
จับผมลอยลงกลางลงไม่เห็นอย่างที่ไม่ใช้มันล่ะ
ตรงเข้ามา
เอาลงไปตอนเพอบ่หรือจังใด
คนเข้ามา ไม่คุณเพ้อคุณไปหาคุณเพ้อก็ลอยลงแล้วแบบนี้
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
มันคุณอย่างว่าคุณอย่างไปหาคุณอย่าง
อยู่โตคนเดียว
คุณเพ้อ คุณเพ้อ
ลอยตอนเพอคันซั่นแล้วก็
อืม
โอ้ยถูกจับเป็นตัวประกันหรือจังใดเฮาก็สิบ่ฮู้เพราะว่า
ได้ คือข้า คือง่ายๆแหละ
มันก็
เป็นคนเนาะ
แม่นเฮาก็มา
มันก็หอมไปแล้วมันก็จะเป็นตัวประกัน
บ่าวขวัญก็อยู่ในเหตุการณ์คือกันเพราะว่าเฮาก็มาเห็นแต่ก็บ่กล้าเข้ามา
อืม
บ่กล้าดอกพี่น้องเอ้ย
แม่ได้ญาติของคือผ้าสองดวงอยู่
ไผก็บ่กล้าเข้ามาเพราะคน
ของคือผ้าอยู่
เพราะว่าผู้เกี่ยวเพิ่นถือผ้า
โอ้ยญาติเนี่ย
ถือมีดไผก็สิไปกล้าเข้าใกล้เนาะ
ผ้าที่กวงวงว่าผ้าบนไหนที่บนหางผ้า ผ้าเอาของมา
นี่พี่น้องเอ้ยอย่าว่าซั่นว่าซี่บ่ควรใช้เบิ่งนี่
ผ้า
นี่ ถือผ้าตัวนี้นี่
สองดวง
สองดวงนี่ เกี่ยงกันนี่แหละนี่
ย่าแล้ว
เพิ่นจับคู่ตลอดเวลา
ให้ที่เชียงเนาะย่าเนาะ
ส่วนหลานสาวนี่ก็เพิ่นก็บ่ได้มาดอกเพิ่นท้องเพิ่นใสก็
ยังนั่นนั่นดี
ลูกชายเพิ่นได้มาเมื่อคืนนี่ ก็ตกใจตลอดว่าซั่น
มันม่วนได้นี่ก็มันคือผ้านี่เนาะที่ขึ้นมากขึ้นได้นี่ก็ห่วย
เออ
เอา
พอไอ้เจ้าก็ได้นี่ก็บ่กล้ากันแล้ว
พวกก็หลอกกันร้อนกับบ่กล้าคือกันแหล้วเนาะ
แม่น
ขนาดคืนยังปิดขึ้นเฮือนนอน
มึงไม่กล้าเลย
เออ
วงยา
ไม่ได้กล้าขึ้นมุ้ยไม่กล้าเลยนะ
ตกใจกันทั่วบ้านเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่
มันพันหัวที่ที่ขึ้นมาแบบ
คอยอะไรไม่ไหวอืม
แม่น
บอกคนมันเสียสติเลย
ไม่จะทำ ไม่จะทำ
คนเสียสติพี่น้องเอ้ย
จิตใจมันอยู่ในตัวเนาะ
แม่นมัน แม่ว่า
เอาเออในโลกยังบุโลกมันก็ยังบุกป้าว่าใหม่ไปเรื่อยๆเรื่องว่าชนะคือคนขาดสติแล้ว
ตาลอยเลยเนาะ
อร่อยแล้ว สมอง
ไปไหนแม่ยังไหวยังวะ
ไว้ลอยลงอย่า
เพิ่นลอยลงพี่น้องเอ้ยเขาซะกับ
ลอยลงตายแล้ว
บ่ได้ยินชื่อยายพันธุ์เท่าทุกมื้อนี่ดอก
เห็นแล้วเลย
ญาติได้ยินแต่ชื่อ
สื่อเนาะได้แต่สื่อ
แม่น โอ้ยจังว่าบ่ได้ มาสองมื้อ
พี่พี่พี่
เกิดเรื่องกับยายเพิ่น
ลูกหลานเลยลูกหลานนะ ลูกบ้านมันเปื่อนหลานเฮา
เดียวกันคือเป็นลูกหลาน
อืม
ที่ว่าหลานพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิ สิบอกให้แจ้งๆซะพี่น้อง หลานน่ะก็คือเพิ่น อยู่ในบ้านนี่แหละเพราะว่าแม่ใหญ่พันธุ์นี่เพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นก็เอิ้นหลาน
ลูกหลานแค่บ้าน
แม่นบ่แม่นว่าหลานคิงๆนี่ได้พี่น้องเอ้ย
แค่บ้าน บ่แม่นบ่แม่นร้านจะกุ้นบ่แม่นร้านจะกุ้นผู้ขาได้ลูกเอ้ยแม่
บ่แม่นว่าตระกูลเดียวกัน
บ่ อะไรรับเชื่อลูกเป็นร้านคนแค่บ้าน คนแค่บ้านนี่ยัง
แบบว่าเฮาอยู่บ้านเดียวกันแหละเนาะ
พ่อแม่เขานะคะแม่มันก็อยู่ทางคลองของแม่มันเองน่ะ
อืม
มันตายแล้วบ่
ตายเบิดพ่อแม่เขาตายเลยแม่ก็บ่จัก
อืม ลูกเมียก็บ่มีดอกเพิ่นน่ะก็ได้
จักมันไฟจุดจะคุณเขาแม่ก็บ่จัก
จักมาแต่ไสเฮาก็บ่ฮู้
ทั้งมาแต่ใช้ ว่ามันอยู่ในบ้านน้ำมงเหรอมาห้องว่าลูกกับหลาน
จะเห็นนะ
นั่นแล้วเพราะว่า
บ่เป็นหลานแม่
พ่อแม่อายุหลายแล้วก็
อืม
เห็นคนในบ้านก็ ถือว่านับถือว่าหลานพี่น้องเอ้ย
คือลูกกับหลาน
สิบ่มันก็บ่แม่นว่าหลานคิงๆของเพิ่นได
แม่แล้วบ่เป็นหลานใช่
บ่แม่นพี่น้อง
นี่หลานคือชาวคือชาวคนหลานนั่นคือคน
คือเฮานี่ก็หลานอันนี้
แบบนี้คือเขาไปขึ้นนะ
ก็ใกล้เคียงกันอยู่แต่
ไปเที่ยงไงใครใจเที่ยงไงลูก
แม่น
ลูกป้าลูกลุงใครไงงานเมื่อมันจะคือกุนเฮา
เป็นงามได้
ขึ้นรุ่นสูงเลย
แม่ว่าลูกหลานมันอยู่บ้านอยู่เมืองพ่อแม่เขาก็
อืม
เขาบริเนี่ยนะเขาเขาบริแท้
ตายบ่จักใช้บ่จักเขามาเป็นลูกเป็นหลานหลานนับถือก็เป็นลูกเป็นหลาน
แม่น เพราะว่าเห็นผ่านกายมาก็ว่าหลานเนาะเห็นแนวคนอยู่บ้านเดียวกันบ่แม่นว่า
ลูกกับหลาน เออ
หลานคิงๆเสื้อสายมันบ่แม่นพี่น้อง
บ่แม่นบ่ บ่แม่น
เว้าแจ้งๆซะเนาะ
แช่ให้เด้อ
ร้านบุขาคุณที่อยู่กรุงเทพอยู่ทุกติดโควิดอยู่กรุงเทพคนนี้ยังไม่มาบ่ได้นะร้าน
แช่ให้เอฟซี มาเบิ่งน้ำแน่สิ
ติดโควิดบ่
คุณที่ บัดนี้ได้หาอยู่พูดแล้วมันมาได้โควิดมันมาบ่ได้
ห้าหกร้อยหรือพันคนก็
เออหลานเพิ่นน่ะ
แห้งดอก ใจ
ร้านจริงๆเลยนะ
อยู่ฝั่งไทยแต่ว่าโควิดมันระบาดแล้วมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ร้านจริงๆเลยนะ
บ่าวขวัญก็สิเว้าแจ้งๆให้ฟัง
อืม
มาบ่ได้
นี่ก็
ครับครับจริงๆเลยร้านจริงๆเลยคือใช่
คือนี่ก็คือหลานเพิ่นนี่ก็ได้ คิงๆอันนี้ก็ลูกชาย
มึงอย่างเฮือนอ่ะ
ส่วนน้องมวยนี่ก็หลานสะใภ้เพิ่น
ร้านไพ่
มาบ่ได้ผู้นั้นน่ะบ่ได้เฮ็ดงานซ้ำนะ
แต่ ผู้ที่ทำร้ายเพิ่นน่ะมันบ่แม่น
มันไม่ร้าน
หลานแต่ก็
ร้านไทยบ้าน
คนอยู่ในบ้านนั่นแหละ ถือว่า เพิ่นก็เอาง่ายๆซะเนาะพี่น้อง
ไปอยู่น้ำบ้านเมืองอ่ะ อยู่ในบ้านเมืองว่าลูกว่าร้าน
เพิ่นก็หากะ จักเฮาสิว่าจังใด
แบบสิออก
จนใช้แล้วเขาทำอะไรลูกเนี่ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็เกิดความเสียหายนี่ก็บ่มีไผรับผิดชอบ
นี่เลย
ลูกเมียเพิ่นก็บ่มี
พ่อแม่เขาก็บ่มี
และพ่อแม่ก็บ่มีและเฮาสิเฮ็ดจังไดบาดนอกจาก รอการช่วยเหลือ
ขอขอขอความช่วยเหลือแม่แล้วแม่บ่มี เฮียเบิ่งแล้วเบิ่งมันก็หักมือแตกมือเบิ่งบ่มีหยัง
วอนผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าหั่นแหละไผสิว่าในใดว่าขอทานอิหยังก็อย่าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยว่าเขาฆ่ากันสิคออยู่แม่
สิว่าขอทานก็ว่าเพราะว่า มันเบิดปัญญาได้พี่น้อง
ง่ายแล้วแม่ภาษาเอาเขาเลย
เบิดแล้วซ้ำนี่ สิไปหาเงินจังไดเลยเบิ่งหน่อยกว่าพี่น้อง
อยู่คนเดียวเขาเขา
อายุเท่าไหร่แหละ
เขาผลก็อิงเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วสิไปหาหยังพี่น้องบาดนี้
ลูกก็โควิดเฮ็ดงานบ่ได้เลย
น่ะ
ห้อง
ถ้าว่าเขาลูกชายเขาอยู่นั่นก็ทุกข์ยากเขาก็เพราะอะไรจะเช่ากินข้าวกินคำเขาเขามาช่วยแม่ก็ได้เพราะอะไรชงเขาชงให้กินให้แม่ลูก
นอน
แม่น
แล้ว
สิมาก็มาบ่ได้เด้
เงินคำเขาก็บ่มีไปคำว่าร้านอยู่ฝุ่นร้านกิ้งกิ้งอะไรอยู่ฝุ่นพม่าบอกได้
บ่ได้เฮ็ดงานซ้ำ
ไม่งานคนนางนอนอยู่อยู่เงินกินก็บ่มี
กินข้าวก็แทบ ข้าวกินก็แทบสิบ่มีนะพี่น้องเอ้ยเฮาสิเว้าแจ้งๆซะผู้อยู่พังน่ะก็ได้
บ่มีเขากินกับเบิดเขาพูดกับ โอ้ยกินกับบ่มี
เพราะว่า
บ่มีบิน
มันไปอยู่ผู้มันต้องได้เฮ็ดงานได้พี่น้อง
ห้องเช่าเขาซื้อ
ห้องเช่าเขาซื้อ แล้วมามันก็ต้องใช้เงินมันก็บ่แม่นสิมากันง่ายๆอีก
เอ้ยแม่เนี่ย
บ่แม่นว่าสิป้าให้แม่ย่าหรือว่าให้แม่อยู่คนเดียวบ่แม่นพี่น้องก็ย้อนไปหาเงินหาคำให้แม่นี่แหละ
จะใจนี่แหละจะใจให้พ่อให้แม่
แม่น
จะใจเฮือนหลายลูกนะหลายป้าเงินไปผักสึกโควิดมาใช่เออไปหาเงินหาคำ
บ่แม่นว่าปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวบ่แม่นพี่น้อง
บ่แม่น
อยากมาอยู่เห็นได้เงินบ่ได้
ไปหาเงินมาให้แม่หาแหละต่างแต่ว่าโควิดมันเลยมาระบาดก่อน
วางกับพาให้แม่ใช่อยู่เชื่อพัน
มาบ่ได้
นั่น
ได้ใช่อยู่วางเดี๋ยวโควิดบ่มาไปโควิดมาก ห้องเขาเขาห้องเช่าเขาชื่อเขาก็บ่มีไปงานก็ไปค้างนอนอยู่ชื่อบ่มีกินแม่ก็บ่ได้
บางเอฟ ซี เพิ่นก็สิว่าโอ้ย อยากได้แต่บริจาคว่าซั่น เออมาขอถอขอทานบ่แม่นพี่น้องเอ้ย มันก็บ่มีอะลี
ว่ามันเขาขาดขอความช่วยเหลือแม่แบบนี้แม่เป็นนี่แหละแม่เป็นอย่างนี้ค่ะบ่มีไผมาช้ำเขามาให้
แม่นเฮาบ่มีอะลี ถ้าช่วยกันเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าน้ำใจผู้ใดมี
อืม
แม่น
น้ำใจใจศรัทธาก็อยากช่วยเหลือก็ทักเข้ามาได้ อยู่ที่ เฟซของเฮาก็มวยบ้านดอนพี่น้องเอ้ย สื่อเฟซกับมวยบ้านดอนก็ทักเข้ามาได้หรือว่าบ่อยากส่งมาทางเฮาส่งไปทางปู่บอยก็ได้ ได้เบิดซอง ทั้งปู่เพิ่นก็ได้ นี่แหละเฮาก็มาเบิ่งสภาพจิตใจเพิ่นก็ถือว่าย่ำแย่ไปหลายเติบพี่น้อง
คือว่าแย่อันนี้
แย่บ่แย่
แย่อหลี
เป็นเป็นวินเป็นเป็นลมเลยแย่บ่แย่ก็ได้
พูน น้ำตาก็จนไหลพี่น้องเอ้ย
ของเราถูกยากเนาะถูกยากแล้วพอมาจืดใช้ใช้ไปแพงมันเงินสิซื้อยังก็บ่มี ไปมาอามางานสิซื้อสิเป็นงัวของเมียจ้าสุลูกร้านชายก็มาหาชาเกลือสองถุงว่าสิซื้อก็ไปหาไปมาหาชาสองถุงเกลือ ของร้านชายแล้วมาให้ขับควัน
เลย เลย
เป็นงัวคงหนึ่งขับควันมาให้เกลือสองถุง
เลย
จ้าถูกให้ลูกร้านห่างนี่เดี๋ยวว่าแม่ขาวนี่
ปั๊บบัดมาเกิดเหตุนี่เนาะไผจะไปคาดคิด
ไปนี้มาปะเกิดเหตุจ้ะ
เฮาก็จนตกใจพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
ตกใจ
คือพี่น้องเห็นอยู่แล้วไงแต่ไงเนี่ยมึงเอาพี่น้อง
อืม
พัดลมก็เมียนนี่ก็ยังมาถูกซ้ำบ่พัดลม
เอ้ย
ผานี่ก็สังเกตผาพี่น้อง
เบิด
น้องมวยจะมาเบิ่งดูผานี่น้องมวย
คือแนว
อันน่ะให้รีวิวให้เบิ่งดู อันนี้ไปถือได้ในใดขึ้นหมุนไปจากสี่บาท
พากับพา
มันพัน
ผากับบ่แม่นว่า
มันพัน
ประตูเพื่อนนะ
เอาอัน อันน่ะกล้องมาเฮ็ดเอาพี่
อันนี้ก็
ลองเห็ด
น้องเอ้ย
กล่องดิโดกล่องนุ่ม
เอา
แม่นไปหาคอเขาเจ้ามาแหละ
เนาะแล้วก็สร้อย
พอเขามาใส่
จากปีเลย
แบบว่ากล้องเขาเจ้าใช้เฮาก็ต้อง ที่มันเศษมันเหลือกลับไปคอมาเฮ็ด
เครื่องที่เพิ่นมีเก็บอยู่ก็บ่แม่นว่าเครื่องใหม่เครื่องหยังคือเขาเจ้าดอกเนาะก็
เครื่องเก่า
นี่พี่น้อง
ธงพกธงไฟก็ใส่บ่ได้แหละแต่ว่าเพิ่นก็เก็บ
ทงก็ได้
ผู้เฒ่าเนาะ
ไว้เออ
เก็บไว้เพื่อบ่
เก็บไว้
เก็บไว้
มีบ่มีหยัง
ของเก่าก็ถือว่าเป็นของใหม่ของเพิ่นหั่นแหละ
อืม
บ่อยากถีมเฮ็ดจังได๋แต่มันยังดีถึงมัน
อืม
ทิม
สิเก่าแต่มันก็ยังดีหั้นนะ
แม่น
ที่ไว้ใช่แล้วเผื่อบ่มีของมันบ่มี
เถื่อบ่มี
บ่บ่มี
พอได้จับได้ไปเนาะ
ไปจับฉันอย่างนี้ ก็คือเห็นอย่างนี้เราไปหาหยังก็บ่ได้กันจะได้ใหม่เลย
โทรทัศน์นี่ก็มีไว้อันหกเครื่องซื่อๆว่าแล้วเนาะกับมันใส่อิหยังบ่ได้
มันใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นลงแล้วเมื่อคืนนี้เอาขึ้นซื่อนี่
เออ
เมื่อคืนนี่ก็โดนง้างคือเก่าเพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ต้องขออนุญาตพี่น้อง
ง่างเบิด ถ้าเริ่มก็ฮัก จะว่าบ่แม่นก็มันฮักไปแล้ว
เฮาก็มาแต่เช้าต่างแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่เช้าๆเพราะว่า
มันจะเพียวมันฮัก เพียวหาบีบมันฮัก
พวกกันเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ มาขออนุญาตเก็บหลักฐานเฮาก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนนั้นเนาะ แต่ตอนนั้นมันก็สิหกทั่วทีปทั่วแดนไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแก้วก็แตก
ฮักกะเก็บ ฮักกะเก็บแก้วเก็บยังนะ ตู้ช้างหน่อยก็แตกเบิด ขับเบิด
อืม
มันจอบเป็นแก้วมุนเบิดแล้ว เสียงใช่แค่ยังมันแม่มีอยู่ถึงจะจะรอกี่จะกี่แล้วเขามาขับมาแจกเขาจักอันนี้แจกมุนเบิดบานี้ แต่ว่ามันเกิดใจ
จักตัวใดเป็นตัวใดเนาะ
ใจลูกหลานชาเสือเขาเห็นอย่างจะกี้เองแค่ยังหันมั่งถึงจะกี้ก็เห็นได้แต่ว่าเห็นมี มือไปเห็นยังแล้วเงินบ่มีอยู่ซื่อๆเลย
จักสิหาหยังเนาะอายุ
หายัง
ก็เจ็ดสิบลูกชายจักปีละผู้เมื่อกี้นี่
ไม่บ่
ลูกชายกลางนั่นนี่
วิชาการเจ็ดสิบ
สี่สิบแปดสี่สิบเก้า
สี่สิบแปดสี่สิบเก้าเลยพี่น้องเอ้ย
เดือนสิบสองกับสี่สิบเก้า
สี่สิบ สี่สิบแปดบ่
สี่สิบแปดเดือนสิบสองกับสี่สิบเก้า
ห้าสิบกว่าแล้ว
อืมเอาไปสี่สิบแปด
สี่สิบเก้าสิเขาสี่สิบแปดสี่สิบเก้าแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
พาอันนี้หั้นนะ
ก็จักสิไปหาหยังช่วงโควิดนี่กะ
แม่น
อัน
นี่พี่น้องเอ้ยน้องมวยยังสนใจกับพาอยู่
ผ้านี่เนาะอันสมสมมุติว่าเป็นทางเข้าบ่
ประตูเฮือน
พูนน้องมวยสโลว์ให้เบิ่ง คนไล่เข้าไปว่าซั่น
มันอะเนาะค่ะ
คนไล่บุก
คือบุเข้าไปเด้
มันพันเองมันจะมันจะเจาะ
อืมแต่ว่าเอาเอาผ้า
จอบ่อันนี้
มันพัน
พันบ่แม่นว่าบุเขาอัน
มันงัดเข่า
นี่ของ
มันมัดเข่ามันละ
เฮาสิเว้าจริงๆก็คือคือว่า
มันพัน
คนไล่บุกบ้านซะเนาะ เอาง่ายๆซะเนาะ
อืมอืม
บ่แม่นหรอกบ่แม่นล้านดอก
บ่อัน
บ่ไม่ร้าน
ถ้าแม่นล้านเฮามันก็สิบ่
ร้านกัน
มาเฮ็ดแนวนี้นะ
ร้าน
ร้านน่ะ
คนในบ้านนะคนในบ้านเท่านี้แหละ
ชาวบ้านคนคือคนชาวบ้าน
แม่นเฮาบ่นับถือเขามาเป็นล้านซ้ำ
บ่บ่ไม่ร้าน
บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
คนแบบ
คนมีผู้ช่วยการงานบ่มีพ่อมีแม่
ร้านกลางบ้านหัดยานี่แหละนับถือ
อืม
บ่มีไผ
นับถือเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละเนาะ
คนในบ้าน
คนในบ้านเดียวกันเฮ็ดจังได๋ซะ
มันจะเจอหากบ่ไม่ร้าน
คันเพิ่นสิไปขึ้นบ้านอื่นก็ขึ้นบ่ได้ถ้า
มันมีผู้ชาย
ประตูบ่
มันมีสมตัว
อีกอย่างก็
ประตูเฮือนซ่านเขาก็
ตัวเลข มีสมตัวเลขกับบักอันนี้
มีกลอนล็อกเบิด
แม่น
บ่สังเกตว่าเฮือนแม่ใหญ่ มันบ่มีหยังให้ล็อก
มันเลยขึ้นง่ายหนึ่งกับผู้ชายบ่มี
เออ
สองกับเพิ่นแก่แล้วถือว่า แม่เพิ่นสิสู้บ่ได้หั้นนะ
บ่ได้ยัยแม่
ความคิดนะ
ย่านผ้ามันกินมาผ้ามันจับผ้ามันเลยตะหายน่ะ
ความคิดของเขา
จังว่ามีโอกาสมันจะว่าเออ เออลงไปน่ะ
เฮาก็มาฮอดนี่ก็สิบ่ไล่ห่างพี่น้องเอ้ยได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมวยเช่นเก่าเช่นเคยพี่
ฉันตาย แล้วเออ
น
น้องเอ้ย
มันต้องชา
ี่
มีซ่องอยู่บ่ของเจ้าฮะ
ไปนี่
นี่อ่ะ
ซ่องหยัง
สวัสดีพี่น้องฝากช่องหน่อยเด้อ ช่องพอลาน้อยฮักกะตั้งเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อทั้ง เอฟ ซี เบาอัน
ฝัน
เบาควัน
งานยังก็
โดย
ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะที่เขามาส้มเนาะ
แม่น
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองเด้อสาธุ
จ้าคือ
ฝากกดติดตามช่องเพิ่นด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
พ้อกันคลิปหน้าสบายด
ดูอ่ะสบายดี
ี